สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องเรื่องราว ชาแนลค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม EP นี้ ฝากกดไลค์ กด Share กด Subscribe ให้ช่องเรื่องราว ชาแนลด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 เราเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักกับพญาอนันตนาคราชค่ะพญาอนันตนาคราชทรงเป็นโอรสองค์แรกในพระฤาษีกัสสปยะและนางมัทรุค่ะ และทรงเบื่อหน่ายกับความวุ่นวายของพี่น้อง จึงได้เข้าเฝ้าถวายงานเป็นแท่นบรรทมขององค์พระนารายณ์ค่ะ โดยมีพระนางอุสาอนันตวดีทรงเป็นแท่นบรรทมให้พระแม่ลักษมีพญาอนันตนาคราชทรงมีเดชและบารมีมาก พละกำลังหานาคราชใดเทียบเทียมไม่ค่ะ ทรงมีพระมเหสีหลายพระองค์ แต่ทรงมีใจรักมั่นเทิดทูนในพระนางอุสาอนันตวดี ชายาคู่บารมีพญาอนันตนาคราชมีพระราชโอรสที่จุติแดนเทพไม่ใช่ภูมินาคเพียงพระองค์เดียวค่ะ คือพญาเพชรภัทรนาคราช นอกนั้นโอรสธิดาเป็นนาคภูมิจุติค่ะ ท่านทรงบำเพ็ญอบรมจริยาวิสัยในดินแดนพรหมเพื่อบำเพ็ญบารมีพร้อมสำเร็จอริยบุคคลในการของพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า ร่วมกับพระชายาคือพระนางอุสาอนันตวดีค่ะพญาอนันตนาคราชเป็นราชาแห่งนาคทั้งมวลในตำนานของศาสนาฮินดูค่ะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าอนันตเสสะมีขนาดตัวเป็นอนันต์สมชื่อ เพราะเป็นผู้นอนอยู่ในเกษียณสมุทรและได้ให้พระนารายณ์นอนบนหลังบางตำนานเล่าว่าดาวนพเคราะห์นั้นก็ตั้งอยู่บนพังพานของพญาอนันตนาคราชเหมือนกันค่ะ ส่วนหัวซึ่งมีตั้งแต่ 5 หัวไปจนถึง 1,000 หัวนั้นท่านไม่พ่นพิษเหมือนนาคตนอื่นๆนะคะ แต่เป็นเปลวไฟและพญาอนันตนาคราชก็จะร้องเพลงสรรเสริญบารมีของพระนารายณ์อยู่เป็นนิจค่ะ ในตำนานเล่าว่าตอนที่เหล่านาคเล่นโกง ตอนที่แม่ไปพนันกับนางวินตา ซึ่งเป็นแม่ของพญาครุฑทั้งคู่พนันสีม้าของพระอาทิตย์ เหล่านาคนั้นพ่นพิษใส่จนหางของม้าพระอาทิตย์เป็นสีดำ บางกวาเหล่านาคตัวเล็กๆ ได้เลื้อยเข้าไปแทรกในขนสีขาว จนทำให้ดูเป็นสีดำพญาอนันตนาคราชนั้นจึงรังเกียจบรรดาน้องๆมากค่ะ เลยหนีไปจำศีลอยู่ตัวคนเดียว เมื่อวันเวลาล่วงเลยผ่านไป พระพรหมก็มาพบเจอเข้าเมื่อทราบว่าพญาอนันตนาคราชไม่ชอบใจที่น้องโกงพนัน เลยให้ไปนอนในเกษียณสมุทรเป็นเตียงให้พระนารายณ์ค่ะ คำสาปที่ทำให้ครุฑจับนาคกินได้นั้นจึงไม่รวมกับพญาอนันตนาคราชด้วย และมีตำนานที่ดุเดือดของพญาอนันตนาคราชด้วยนะคะ กล่าวคือครั้งหนึ่งพญาอนันตนาคราชเคยโผล่หัวขึ้นไปบนสวรรค์ เรื่องนี้ไม่ใช่มุกนะคะ เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะตัวยาวจนไม่ต้องขึ้นไปทั้งตัว และโอ้อวดกับเหล่าเทวดาว่าในสามโลกนี้ มีแต่ตรีมูรติเท่านั้นที่มีอำนาจเหนือตน หากใครไม่เชื่อ ก็จงมาประลองกำลังกันเถิด เหล่าเทวดากลัวหัวหด มีแต่พระพายที่กล้าพอ เพราะคิดว่าอย่างไร นาคก็เป็นเพียงแค่เดรัจฉาน การจะมาท้าตีท้าต่อยกับเทวดานั้นจึงนับว่าเป็นการโอหังยิ่งนัก พระพายจึงรับคำท้าว่าแล้วพญาอนันตนาคราชก็เอาตัวเองพันรอบภูเขาลูกหนึ่งไว้ บอกให้พระพายลองทำลายภูเขานี้ดู พระพายนั้นจึงใช้กำลังสร้างพายุอย่างรุนแรงขึ้นมาหมายจะพัดทำลายภูเขานั้นให้ยับเยิน แต่พญาอนันตนาคราชก็ขยายตัวเองให้ใหญ่โตค่ะ แล้วแผ่พังพานขึ้นไปเพื่อปกป้องไว้ได้ทุกครั้ง สุดท้ายพระพายจึงทุ่มกำลังทั้งหมดเข้าโจมตี โดยดึงเอาลมในตัวสัตว์โลกทั้งมวลมาใช้ด้วย แต่ก็ถูกพญาอนันตนาคราชกลืนเข้าไปทั้งตัว เมื่อไม่มีพระพายแล้ว สัตว์โลกทั้งหลายก็หายใจไม่ออก ร้อนไปถึงพระนารายณ์ต้องมาบอกเตียงหลัง โปรดให้คายพระพายออกมา พญาอนันตนาคราชก็ทำตาม ปรากฏว่าตอนที่พญาอนันตนาคราชคายพระพายออกมานั้น ก็บังเกิดเป็นลมรุนแรง พัดไปโดนภูเขาที่พันไว้จนราบเป็นหน้ากองค่ะ ทั้งพระพายและพญาอนันตนาคราชต่างก็นับถือในกำลังของกันและกันค่ะ เลยตกลงกันว่าการประลองครั้งนี้ถือว่าเป็นการเสมอ บางตำราที่ค้นพบก็ยกบทพญานาคที่พันเขาพระสุเมรุไว้ตอนกวนเกษียณสมุทรให้พญาอนันตนาคราชด้วยค่ะ แต่จริงๆแล้วนาคที่รับบทนี้ก็คือพญาสุกีค่ะ นาคเป็นงูใหญ่ บนหัวมีหงอน มีคางเป็นเครา ลำตัวมีเกล็ด และปลายหางมีลวดลายสวยงามค่ะ มีอิทธิฤทธิ์มาก สามารถแปลงกายได้ และสามารถบันดาลให้เกิดฝนได้ด้วยค่ะ หรือเรียกว่านาคให้น้ำ นาคในวรรณคดีไทย นอกจากจะมีหนึ่งหัวแล้ว ยังปรากฏนาคที่มี7หัว เรียกว่านาคเจ็ดเศียรค่ะ ซึ่งพญาอนันตนาคราชมี 1,000 เศียร ขดตัวอยู่กลางเกษียรสมุทรเป็นแท่นบรรทมให้พระนารายณ์ค่ะ หลังจากที่พระนารายณ์ปราบผู้ที่มารบกวนเทวดาและมนุษย์ได้แล้ว พญาอนันตนาคราชก็สามารถพ่นพิษเป็นไฟบรรลัยการล้างโลกได้ เมื่อถึงเวลาสิ้นอายุไขของโลก เมื่อพระนารายณ์อวตารมาเป็นพระรามเพื่อปราบทศกัณฐ์ พญาอนันตนาคราชก็เกิดมาเป็นพระรักช่วยพระรามทำสงครามกับทศกัณฐ์ด้วยค่ะ และมีโอรสองค์แรกนามว่าพญาเพชรภัทรนาคราช หรือองค์ปู่เกศแก้วนาคราช เกล็ดเพชรทั้งลำตัว และเวลาแสดงอิทธิฤทธิ์ก็แผ่พระเศียรได้ 1,000 เศียร เยี่ยงพระบิดาด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเรื่องราว ชาแนล ด้วยนะคะ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามรับชมกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ